รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับแถลงการดำเนินยุทธการไพร่ฟ้าหน้าใสระดมกวาดล้างอาชญากรรมสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยว พลตำรวจเอกวุฒิลิปตะพันลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานด้านต่างประเทศและก็การท่องเที่ยวได้นำตำรวจสอบสวนกลางและก็ตำรวจภูธรภาคห้าแถลงถึงการดำเนินยุทธการไพร่ฟ้าหน้าใสซึ่งเป็นนโยบายการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลและกระทำผิดกฎหมายด้านต่างๆของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทอาทิพรบอาวุธปืนอาวุธสงครามผิดกฎหมายพรบยาเสพติดพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์พรบคนเข้าเมืองพรบสถานบริการพรบยาความผิดเกี่ยวกับการค้าประเวณีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาและอาชญากรรมข้ามชาติทั้งนี้เพื่อสร้างสังคมที่เป็นระเบียบเรียบร้อยสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวและรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย จากการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวใหญ่ทั้งเชียงใหม่ภูเก็ตและชลบุรีตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมามีการปิดล้อมตรวจค้นทั้งหมด เก้าสิบสี่ เป้าหมายสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ปิดล้อมตรวจค้น สามสิบห้า เป้าหมายสามารถจับกุมในฐานฐานความผิดต่างๆ สี่สิบ รายได้ผู้ต้องหา สามสิบเก้า คน
ชาติบางรายซึ่งอยู่ระหว่างการประสานสถานทูตอยู่นะฮะวันอังคารจะรู้ว่ามีหมายจับนะครับจากประเทศเขาด้วยหรือไม่นะครับหรืออาจจะเป็นหมายจับจากอินเตอร์โพลด้วยหรือไม่นะครับ นอกจากนั้นแล้วครับของกลางต่างๆที่นำมาแสดงวันนี้นะครับก็ท่านหลายก็คงจะเห็นนะครับมีทั้งอาวุธปืนซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับมีทั้งสิ่งของที่ละเมิดลิขสิทธิ์สิ่งของปลอมนะครับแม้กระทั่งยาก็เป็นยาปลอมอย่างยาไวอากร้าปลอมเนี่ยก็อาจจะก่อให้กับผู้บริโภคเนี่ยเสียชีวิตได้เป็นต้น นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมี รายละเอียดอื่นๆเช่นยาเสพติดนะครับรวมทั้งคนต่างด้าวนะครับที่มาทำงานนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยครับก็คือแหล่งท่องเที่ยวจากนี้ไปเนี่ยเราต้องการสกรีนนะครับไม่ให้มีปัญหาอาชญากรรมต่อไปและใน step ต่อไปนะครับใน step ต่อไปต้นเดือนหน้านะครับผมก็จะลงอีกครั้งหนึ่งแต่จะลงมาแก้ปัญหาการจราจรในแหล่งท่องเที่ยว
นอกจากเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้ดำเนินยุทธการนี้ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศและในระยะต่อไปจะดำเนินการเข้มงวดกับรถจักรยานยนต์ที่มีการดัดแปลงท่อไอเสียดังรบกวนด้วยครับ